ซ้าย
ตรงไหนอะพี่วินมาร์คพี่วิน
เฮ้ยพิมพ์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 
ซ้าย
มาอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
น้องพิมพ์มาอยู่ข้างหลัง
พีพีไม่อยู่แถวนี้
ไอพี ไอพีซ่าเอาไหม
มาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลัง
ไอ้บน
มาอยู่ข้างหลัง
บนบนนั้นมีตัวบนบนบนโบสถ์มีตัวเพียบเลย
ปุ๊บ นี่นี่นี่ตรงแถวนี้แต่ไม่รู้ว่ามีคนไหมแถวนี้ น่าจะเตรียมปะทะ
บนบนบทเพียบเลยจริง
สี่ห้าตัวเมื่อกี้ เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยข้างหลัง
โอ้ภารกิจล้มเหลวอีกแล้ว
ข้างในเหรอ
เปิดเข้ามา ไหนไหนไหน เอ้ยเปิดเข้ามาจ้าเอ๋เลย
ในบ้านในบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ในบ้าน เอาเลยเลยซ้อนซ้อน ข้างบนข้างบน
หลังข้างหลังก็ยิงข้างหลังก็ยิง
วางระเบิดไปละ
เฮ้ยมันระเบิดกลับมาเปล่า
ระเบิดลงมาพี่ระเบิดระเบิดนะพี่บอล เปิด
โอ้ยโดนสอง
อ้าวที่สองคนนี้
ทิ้งระเบิดควันเลยทิ้งระเบิดควันแล้วก็ทิ้งระเบิด
อยู่ไหนนี่
เออ
ไปทิ้งระเบิดควันก่อน ไม่ใช่อันนี้
ไม่ไม่มีไม่มี
ฮะ ไม่มี
ชุบชุบชุบก่อนก็ได้ ใครก่อนก็ได้ เฮ้ยมันมาละ
ระเบิดไฟ พี่ดิม
ครับครับครับ
อ๋อมันเฟี้ยระเบิดไฟมา
มันโดนระเบิดไฟด้วย
ผมชุบเองผมชุบเอง เอา
โอ้ย
เออ
โอ
เอ้อหมดเสียดายไม่ได้ไปหาไอพีเลย
เหลือสองคนเอง อีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้มันอยู่ข้างนอก
ได้
คนละที่
โอ้ยพิมพ์กำลังเก็บอยู่เลยเนี่ย
นี่ไอพีไอพี
เอ้ยพี่เหรอเฮ้ยสุดยอดสุดยอด
ไม่มีหรือเปล่าดูดิใช่ใช่ใช่
ว้า
เรือเรือเรือ
เฮ้ยต่อคลิปนี้ไปลงซะหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดู
เรือ
เออ
หน่อยได้ไหม
เฮ้ยโอ้เสียดายเสียดายเราน่าจะรอด
ขอดูหน่อยได้ไหม
น่าจะได้กระทะ
โอ้โหบานเลยดูดิ
นี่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 ยิงซ้ำเลยนะ
โอ้โห มีซ้ำด้วย
โอ้ดีใจใหญ่ดีใจใหญ่
ฮะ
เออ